นิทานอีสปเรื่องอีสปซื้อไก่ไปจัดงานแต่งเจ้านาย ภรรยาของเจ้านายน้อยใจเจ้านายที่ไม่มีเวลาให้บ้าง จึงเก็บข้าวของหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับพ่อแม่ เจ้านายรู้สึกอ้างว้างเดียวดายเพราะภรรยาไม่อยู่ด้วย อีสปสงสารเจ้านายจึงคิดอุบายคิดให้สองคนกลับมาคืนดีกัน อีสปขอเงินเจ้านายไปซื้อไก่หลายตัวจากตลาดกลับมาที่บ้าน และพยายามให้คนใช้รู้ว่าจะมีงานจัดงานใหญ่โตขึ้นที่บ้าน พวกคนใช้เห็นเข้าจึงถามอีสปว่า ทำไมเจ้าถึงซื้อไก่มามากมายแบบนี้ เจ้าจะเอาไปทำอะไรหรือ อีสปตอบทันใด ก็นายของเราจะแต่งงานใหม่นะสิ เพราะคุณนายไม่ยอมกลับมาสักที นายก็เลยอยากแต่งงานใหม่ หญิงรับใช้ได้ยินดังนั้น จึงรีบคาบข่าวไปบอกคุณนายให้รีบกลับมา เมื่อคุณนายได้ยินข่าวก็รีบกลับมาทันที อีสปเห็นคุณนายกลับมาก็ยกเลิกงานแต่งเปลี่ยนเป็นงานจัดงานเลี้ยงต้อนรับแทน อีสปจัดงานอย่างเกริกพยายามทำให้เจ้านายกับคุณนายคืนดีกัน เมื่อเจ้านายกับคุณนายพบหน้ากัน อีสปกล่าวขึ้นมาว่า ขอให้เจ้านายและคุณนายปลองดอง รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนะครับ พวกเราอยากให้เจ้านายและคุณนายอยู่ร่วมกันไปนานๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาที่ไม่เข้าใจกัน ควรหันหน้าพูดคุยกัน